สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้เราก็เอางานมาส่งครับ เดี๋ยวช่วย อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยลงครึ่งตอนนะครับ ครึ่งตอน ก็คือแม่ที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่ง ลูกก็จะมาลงที่สังขะนะครับ สิขอนรงค์ เอ้ย ศรีณรงค์ ความขี้เกียจครับ ค้อนไม่เอามาตี <laughs> ไม่เป็นไร มันถีบได้ ขี้เลื่อยครับ ขี้เลื่อยตัวนี้ เอามาจากนคร นคร นคร ตรงไหนครับ ทำไมต้องปูผ้า กลัวมันไปนู่นใช่ไหม ดีนะที่ลงง่ายนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหาะ เพาะเห็ด
แล้วมาคู่เลย
ทำไมหมดเร็วแท้ล่ะ
ก็ทำทยอยเข้าโรงหมดเลย
ตรงนี้พอดีเลยใช่ไหม
ครับ
พอดีเลย ง่าย เดี๋ยววันนี้ก็จะให้น้องเล็กถอยครับวันนี้ เดี๋ยวเขาว่า ทำไมไม่ให้ลูกน้องถอยบ้าง วันนี้ให้น้องเล็ก
バックします。ご注意ください。
ยิงล็อกยัง
バックします。ご注意ください。
ถอยลง นี่เขากำลังปู
ご注意ください。
ตรงไป ตรงไป
バックします。ご注意ください。
ตรง ตรง ตรง
ご注意ください。
ซ้ายลูก ซ้ายลูก ซ้าย ซ้าย
バックします。ご注意ください。
ซ้ายลูกไป ซ้ายไป
ご注意ください。
ตรง ตรง ตรง
バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
ตรงไป
バックします。ご注意ください。
ตรงไป
バックします。
อีก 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 พอยัง
ご注意ください。
อีกไหม อีกไหม
バックします。
อีก อีก อีก
ご注意ください。
อีก พอ
バックします。ご注意ください。
เดินหน้านิดนึง เดี๋ยว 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 ยกก่อนก็ได้ ยกก่อน ยกหยอดก่อน ยกหยอดก่อน ยกให้มันเปิดฝาท้ายหยอดก่อน เดี๋ยวพี่ดูข้างหลัง ไม่ต้องปลดคอเด้อ ยกไป ยกไป ไม่ล้นดอก ยกไป ไป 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 แกกลัวโดนสายไฟ ยกเลย ยกเลย สุดเลย สุดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันราดไปยาวไง ยกไป ยกไป เบา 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 พอ พอ ยก ยก
ขี้เลื่อยเก่านะ
ยก ยก เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิดนึง อีก พอ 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 ยก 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 เอ้ย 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 ตกหลุม ยกสุดเลย เขย่าก่อน เขย่าก่อน อย่าเพิ่งเลื่อน รถเอียงเมื่อกี้ เขย่าก่อน เขย่าอีก อีก เขย่าอีก เขย่าไป เขย่าไป อีก พอ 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 เดินหน้านิดนึง โยก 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 โยกอีก โยกไป โยกไป อีก โยกอีก เดินหน้าไปนิดนึง
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
อีก พอ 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 โยก เดี๋ยว เดี๋ยว ดึง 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 ดึงมาข้างหน้าอีก ดึงมาข้างหน้าอีก เยอะเด้ เยอะ เอา โยก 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 แรงแรง แรงแรง โยกแรงแรง เลย เขย่าก่อนก็ได้ เหลือเยอะนั่นน่ะ คอกทึบอีกนะ อีก เดินหน้าอีก อีก อีก เดินหน้าอีก พอ พอ โยก โยก ไม่โยกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันลงยาก เราไม่มีพื้นที่ที่จะพอได้ถอยกระแทก ถ้าเราถอยกระแทกมันก็จะเตลิดมาประมาณ ตัวนี้มันก็จะยากนิดนึง เดินหน้านิดนึง แรงๆ ว่ะ ปึ๊ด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  พอ เอียง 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 โยก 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 ปล่อยเดินหน้าอีก ปล่อยเดินหน้า ปล่อยเบรกมือ ปล่อยเบรกมือ โยกไปด้วย ปล่อยเบรกมือ โยกไป ปล่อยเบรกมือ โยกไป ปล่อยเบรกมือ โยกไป นั่นละ สวย ไป ปล่อยเบรกมือ โยกไป เพราะว่าแม่มันเป็นต่ำแล้วไง ไป ปล่อยเบรกมือ โยกไป ใครจะว่านู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว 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 ดูก่อนนะครับว่าหมดแล้วหรือยัง ได้ ได้ เลิกตัวบ้านเถอะ โยเชอจักวะ เอาไม้แทงเอาก็ได้ ไม้ยาวอะ ยกจากนี้แหละ แต่เอาไม้แทงแทงเนี่ยมันก็ร่วง มีไม้ยาวๆไหมล่ะ ติดอยู่ข้างบน ไม้ไผ่แทงเอาก็ได้ ติดอยู่ข้างบนนี่ครับ วิ่งไปนี่ไม่ต้องสืบแล้วครับ ท่อ PVC ท่อ PVC หลังบ้านเนาะ เอาไม้เขี่ยดิ นี่ก็เป็นที่เพาะเห็ด โอ้ บังฝุ่นเปื้อนกระโนยหมดเลย ก็นี่ก็มาส่งตัวลูกครับ ตัวแม่น่าจะง่ายกว่านี้ครับ ตัวแม่ เพราะว่าน่าจะเปียก เปียกก็เลยลง มันติดกระบะ เดี๋ยวเอาไม้แทงก่อน ต้องเอาไม้แทงก่อน ติดบนกระบะครับ ติดข้างบน ถึงไหมอ่ะ เหยียบ สแตนเลสเด้อ นี่ไม่พาดข้างบนตรงกระบะตรงนี้นี่ นี่ นี่ อันนั้นใช้ท่อ PVC เพราะว่ามัน ตัวไหน ตัวนั้นเกือบ 13 ตัน ตัวนี้เยอะกว่า สวยงามมากครับ สวยงามมาก ก็ใครสนใจนะครับ ขี้ไก่ ขี้เลื่อย เพาะเห็ดฟงเห็ดฟางครับ สั่งได้ครับ สั่งได้ สอบถามราคาได้ครับ สอบถามราคาได้นะครับ ขี้เลื่อยจะเอาแบบไหนยังไง ก็ทักมาแล้วกัน เอาทุกอย่างครับผม อันไหนที่ได้ตังค์ครับ เอาทุกอย่าง โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ใครสนใจขี้ไก่ ขี้เลื่อย หากินได้กับขี้ครับ รถวิ่งรับจ้างทั่วไปครับผม อะไรวิ่งหมดทุกอย่างครับ ความได้เงิน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ